4 Inspiration สานต่อธุรกิจสู่การเป็นเจ้าสัววัยเยาว์ มีดังนี้ 1. ทำเพื่อคนที่เรารัก การที่พ่อแม่ของเรามีอายุที่มากขึ้น จึงเกิดเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้เราจะสานต่อธุรกิจของครอบครัว 2. อิสระในการขยายการเข้าถึง ซึ่งคนรุ่นเก่าไม่มีความรู้เรื่องนี้ นั่นคือการโปรโมทหรือโฆษณาธุรกิจของเราผ่านโลกโซเชียลหรือโลกออนไลน์ 3. ความใกล้ชิดกับธุรกิจ คือการที่เราอยู่กับธุรกิจทางบ้านตั้งแต่เด็กนั่นเอง และสุดท้าย 4. การเป็นอิสระในการทำงาน ซึ่งเป็นงานที่เราเป็นนายตัวเอง ไม่มีเจ้านายคอยมาสั่ง และเพิ่มอิสระในการทำงานมากขึ้น